พระเจ้าทรงรู้จักเรารู้จักชื่อของเราเตรียมเราไว้นะครับ ก่อนที่จะสร้างโลกนี้ด้วยซ้ำไป นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับอันในพระเจ้านะครับไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับ เราจึง มีความมั่นใจนะครับว่า พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมจัดวางชีวิตเราไว้แล้วนะครับ จะไม่ เกิดเหตุบังเอิญหรือว่าอะไรที่เรา ตั้งตัวไม่ได้หรือว่าไม่ รับมือมันไม่ได้ พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมวางไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ พระองค์สามารถที่จะดูแลและปกป้องชีวิตของเราให้ไปถึงตลอดรอดฝั่ง นะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะต้อง เผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆมากมายในชีวิตนะครับ แต่ ทุกสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามาในชีวิตนะครับ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ พระเจ้า ได้ อนุญาตให้เกิดขึ้น แต่ทุกเหตุการณ์ทุกการอนุญาตของพระเจ้านะครับ เป็นเพื่อที่จะ สร้างเรา เอเมน พระเจ้าไม่ได้ มีแผนการเพื่อที่จะทำร้ายเราหรือให้เหตุร้ายต่างๆนั้นเกิดขึ้นกับเราเพื่อที่จะทำลายชีวิตเราไม่ใช่ครับ พระเจ้า ให้อนุญาตให้เกิดเพื่อที่เราจะสามารถ เรียนรู้ เติบโตขึ้น มั่นคงขึ้นในความเชื่อ และ รู้จัก ไว้วางใจพระเจ้ามากขึ้น